ว้าว อาหารมาแล้วจ้า ฝีมือคุณแม่คนสวย
สวัสดีค่ะ สวยอีหลี สวยเฮียไรสะสะ
เรื่องหัวสิบ
ไปหาเอาบักอันกันทินอ่อนกัน อันนี้ห้างยาวบ่เป็น
มีเจียวอ่ะ
ยาวบอกบองเนี่ย
เออเอาเจียวบอกมาจำแน่ อาหารจากคุณแม่นะคะ คุณแม่เตรียมอาหารรอลูกๆพี่น้องค่ะ สวัสดีค่ะ พี่น้องค่ะ สวัสดี FC นิลุย ชาแนลนะจ๊ะ มากินข้าวพี่น้อง มีอูปลามื้อนี้ กับข้าวเม่าคลุกของคุณแม่นะคะ แล้วก็มี บักแตงจากสวนนิลุยนะจ๊ะ กินน้อยๆวันนี้น้อยๆได้เนี่ย อาหารหนึ่งเมนู อุปลา มาห้องเอิ้นหมก หมกหม้อ อูปลา ภาษาไทยแม่ละเอิ้นหมกหม้อ ก็เป็นคือหมกแต่ว่าเฮ็ดใส่หม้อ เออ หมกใส่ห่อใบตองแม่พี่น้อง
กระบอง
จะบอกมาเลย
แม่นี่ละตำ
ตำได้ไง
ตำไว้ใส่กระปุกไว้ประจำ ยิงมันแซ่บ
แจ่วบองคุณแม่ต้อมค่ะ
ม่วงมันต้องกินกับแจ่วม่วง
เออบักม่วงมันจะไม่ถูกกันลืม
หืม จะไม่อ่านอันนี้นะคุณยาย ยานแต่ลูกไม่ได้กิน
ม่วงมันเอากินกับหมกปลาแซ่บๆ พอดี คือหวานๆ
แจ่วบองค่ะ ซุมื้อบ่ได้เฮ็ดขายแล้วพี่น้อง โดนๆ คุณแม่จะเป็นแบบนี้แหละ ย้านลูกบ่ได้กินอิหยังก็ได้ เอาต้มน้อยก็นั่นย่างขึ้นมาเถอะปะ
มองมัน
มองมันมาแบบพี่น้อง
แซ่บ เพราะว่าคือบ่กินม่วงมัน บ่แพงย่านมันอันเบิดก่อน <laughs> ให้มันแก่กัน
ก็ให้ว่าเป็นบ่
อืม ใบนะเพราะว่ามันไปตัดออกเลย นู่นนะต้นแล้วก็ตัดใบน้ำออก บ่ทันได้แก่บ่ทันมัน
นี่ทางปลูกพี่น้อง มาอยู่บ้านสวนแล้วเพิ่นนี่ทางปลูกคุณนายต้อม
เรียกรถ
ไปหาเก็บตะผักอยู่ในสวนเจ้าของนี่ มากิน หมากไม้ในสวนเจ้าของมากินก็ กินเบิดมื้อเท่าค่ำ
เรื่องว่าห้องแม่ไผ่บ่
หืม
แม่เรื่องไปติด พี่จอยลูกบ่
กำลังออกมาครับ กำลังดนครับวันนี้
กำลังดนแล้วคน
แจ่วบองแซ่บ
นั่นบ่
แซ่บ แจ่วบองคุณแม่ต้อมอร่อยมากนะคะ
ยังไปเที่ยวเทียม ทอด เนื้อแห้งแล้วก็ตำแจ่วบอง ทอดใบมันค่ะ ลูกโป่งกิน
เที่ยวปีนี้ก็สิได้พาไปอุบลพี่น้อง มาสิพาไปทะเล เห็นแผ่นดินไหวย่านสึนามิคุณยายต้อมบ่อยากไป
ไปกินได้ไกลบ้านเถอะ เลี้ยงไว้อยู่ด้วยกัน
โอ้ย ไกลบ้านคักเทือนไปสิไปใส่ว่าซั่นพี่น้อง ผู้เฒ่าเพิ่นย้าน ก็เลยบ่ได้ไปทะเลปีนี้ โอเคนะคะ อร่อยมาก